สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อังกอร์สิพามาอัปเดตลูกหมาเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาเพิ่นก็หยอกกัน วันนี้พี่เนยต้มข้าวให้พี่น้อง ต้มข้าวใส่กับหมู ต้มข้าวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวจ้าพี่น้อง ได้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวมา รอดตายย้อนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเด้อพี่น้อง ได้กินซุมื้อ เบิ่งกำลังอ้วนพี่น้อง ผู้ใดสิเอาไปเลี้ยงก็มาเอาเด้อจ้า ช่วยอนุเคราะห์ด้วยจ้า นมก็บ่ค่อยมีให้กินดอกพี่น้อง ก็ซื้อให้อาทิตย์ละแพ็คสองแพ็ค กินมื้อละกล่องสองกล่องจ้ะพี่น้อง เสริมไป เพราะว่าหมายังบ่ทันได้เซานมอยู่ แต่ว่าเอาข้าวให้กินก่อนแล้ว เพราะว่าแม่เพิ่นบ่มีน้ำนมให้กิน เบิ่งกำลังอ้วนจ้ำม่ำเลยจ้าพี่น้อง กินข้าวเก่งอยู่จ้า กินข้าวต้ม ข้าวต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว ใหญ่ย้อนน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนี่แหละพี่น้อง ผู้ใดสนใจรับไปดูแลก็มาเอาไปเด้อจ้าเด้อ
ไปยังอีก
มีแต่ตัวอ้วนๆใหญ่ๆเลยนี่ มาเบิ่ง มีตัวผู้อยู่แปดตัว ตัวเมียสองตัว ตัวเมียนี่ก็สิกินยากจักหน่อยจ้านี่ ตัวสีน้ำตาลตัวน้อยๆ ขนฟูๆนี่ เพิ่นจะเป็นพันธุ์ผสมบางแก้วเด้อจ้า พันธุ์ไทยผสมบางแก้ว แม่เพิ่นก็เป็นไทยผสมไซบีเรียนแล้ว พ่อสิเป็นบางแก้ว ขนฟูๆ มาเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้อง น่ารัก น่ารักจ้า อันนี้จะเป็นตัวเมียนี่ กินยากพี่น้องนี่ ตัวนี้ กินยาก เพิ่นบ่ค่อยกิน เพิ่นเป็นคุณนายจ้า คุณนายเพิ่นอยากกินแต่นม เพิ่นอยากอ้อนคนนี่ ขี้อ้อน ผู้ใดมักหมาขี้อ้อนนี่ เอาไปเลยจ้านี่ตัวนี้ ใครชอบหมาขี้อ้อนนะ เอาไปเลย ขนฟูๆนี่ ชอบอ้อนคน ชักมักอยู่นำคนนี่ ตัวนี้จ้า จะเป็นตัวเมีย น่ารัก ขี้เล่นขี้หยอก นี่คันผู้ใดมักอันหมาพรานไปป่าไปโคกนี่ หลังอานเลยพี่น้อง มีอยู่สองตัวเด้อหลังอาน
ไปกินเขา
ตัวผู้หลังอานสองตัว ตัวสีเทาแล้วก็ตัวสีดำ น่ารักอ้วนจ้ำม่ำจ้า